ในนามของกรรมการสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาทุกท่าน ที่ได้รับมอบปริญญาบัตร จากผู้แทนพระองค์ ประจำปี 2563 และ 2564 ซึ่งถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิต ที่สามารถเล่าเรียนจนจบการศึกษา ตามที่หมายมั่นตั้งปณิธานไว้ ขอให้บัณฑิตใหม่ทุกท่าน นำเอาความรู้ และประสบการณ์ ที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียน ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อสังคม และต่อประเทศชาติ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่ได้ตั้งใจไว้ นอกเหนือจากความรู้และทักษะต่างๆที่ได้รับจากการศึกษาแล้ว ผมขอฝากเรื่อง การสร้างวินัยและความอดทนในการทำงาน ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำงานต่อไป ท้ายนี้ ผมขออวยพรให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และความสำเร็จในหน้าที่การงาน พร้อมทั้งสมปรารถนา ในสิ่งที่มุ่งหวังที่ดีงามตลอดไป